สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานติดตั้งวงกบประตูหน้าบ้านครับของเราใช้เป็นวงกบไม้นะครับสั่งทำเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวตามมารับชมครับว่าติดตั้งยังไงครับ หลังจากที่ประกอบวงกบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานก็จะทำการนำวงกบมาติดนะครับ ติดตั้งเพื่อหา ดิ่งก่อนนะครับแล้วก็ระยะปูนฉาบนะครับ แล้วก็จะมา ทำตัวเสาเอ็นนะครับ มีขนาดสิบเซนนะครับ แล้วก็จะเชื่อมตัวหนวดกุ้งนะครับเข้าไปเป็นเหล็กปลอกนะครับ ก็จะเข้าแบบเพื่อที่จะทำการ เทคอนกรีตนะครับทั้งตัวคานทับหลังแล้วก็ ตัวเสาเอ็นด้านข้างนะครับ ประตูของเรามีขนาด ความความกว้างสองเมตร หกสิบนะครับความสูงสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่เชื่อมหนวดกุ้งนะครับเพื่อที่จะ ไว้เป็น ตัวผูกเหล็กตัวคานทับหลังวงกบนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัววงกบของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้นายช่างก็กำลังเชื่อมเหล็ก เพื่อที่จะยึดตัว เหล็กเสริมคานทับหลังนะครับ
เออเอาตัวรางเข้มนี่นี่เอาตัวรางก่อนนี่
แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเหลือตัวเหล็กเหล็กฝากเนาะเหล็กฝากเก้ามิลสองเส้นนะครับ เชื่อมขึ้นไปตรงนี้นะครับ เอาเชื่อมล็อกประตูไว้นะครับ ล็อกเสร็จแล้วก็มาแทงระดับดูครับทั้งสองข้างให้ได้ ความสูงที่เท่ากันกับเส้นตัวออฟเมตรที่เราหาเอาไว้นะครับ และเมื่อตั้งวงกบได้แบบนี้แล้วก็มาผูกเหล็กเสริมนะครับ ผูกเหล็กเสริมแล้วก็มาประกอบแบบ ก็เตรียมเทคอนกรีตได้เลยนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ